สวัสดีค่ะทุกท่านทางบ้านค่ะ วันนี้ บอกขายสไตล์ป้าค่ะ พาทุกท่านมาดูที่ดิน ขายยกแปลงพร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ถนนเส้นนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะ ถนนกว้างมากเลย ถนนกว้างมากเลยค่ะอุ้ยพายุกำลังมา ที่เรามองเห็นอยู่นั่นนะคะ คือตลาดไทยเกษมนะคะ ดูถนนค่ะ ดูความกว้างของถนนค่ะ แล้วด้านหน้าดูค่ะด้านหน้า แหล่งชุมชนเลยนะคะ แหล่งชุมชนเลยค่ะ หาของกินง่ายมาก และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในค่ะ ที่เราจะบอกขายพร้อมบ้านนะคะ เราพาทุกท่านเดินเข้ามาค่ะ จากถนนเส้นหลักที่เราถ่ายให้ชมเมื่อกี้นะคะ วันนี้เรามาค่ะมาถึงที่นี่ก็เย็นแล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้คืออพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ เห็นไหมคะ ซื้อไปแล้วสามารถสร้างอพาร์ตเมนต์ได้นะคะ เราจะพาทุกท่านเดินเข้าไปดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านนี้คืออพาร์ตเมนต์ค่ะ แล้วนี่ค่ะ ตรงนี้คือซอยวัดกงจักรนะคะ ซอยวัดกงจักรค่ะ จากบ้านของเราค่ะ ไปโรงพยาบาลนะคะ ขับรถห้านาทีค่ะ ไปโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะ ขับรถห้านาทีค่ะ แล้วก็ขับรถห้านาทีเช่นเดียวกันค่ะ ไปตลาดสดเทศบาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็แปดนาทีค่ะ โรบินสันนะคะ จากหน้าบ้านของเรานะ แปดนาทีโรบินสันค่ะ แล้วก็สิบนาทีค่ะ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสองนาทีค่ะ ตลาดไทยเกษมนะคะ ที่เราพาชมอยู่เมื่อกี้ค่ะ เราพาผู้ชมทางบ้านดูทางเข้าออก เพราะอะไรรู้ไหมคะ ผู้ชมทางบ้านดูแล้วก็จะได้ตัดสินใจง่าย ๆ ค่ะ ว่าที่ดินแปลงนี้สวยงามขนาดไหน และก็น่าสนใจขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะคือที่ดินแปลงนี้ค่ะเห็นไหมคะตรงนี้จะมีห้องเช่าห้องเช่าอยู่สองห้องนี่ก็เป็นของเรานะแล้วก็เขตแดนค่ะเขตแดนเขตแดนคือจากกอไผ่ตรงนี้เข้าไปด้านในค่ะหน้ากว้างของที่ดินนะคะกว้างจะอยู่ที่หกสิบห้าเมตรค่ะแล้วก็ลึกค่ะ ลึกห้าสิบเมตรค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านชมด้านนี้นะคะเมื่อกี้เราพาผู้ชมทางบ้านเดินเข้ามาจากจากหน้าถนนตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ ถนนเส้นนี้ค่ะ อยู่หลังที่ดินของเรานะอยู่หลังบ้านของเราค่ะแล้วก็ลาดยางตรงนี้ค่ะอยู่หน้าบ้านของเราเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะคะ ห้องเช่าตรงนี้เป็นของเรานะคะ นี่ค่ะเจ้าของเจ้าของบ้านให้เช่าอยู่ที่ราคาห้องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเราได้ไปเลยพร้อมผู้เช่า แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้เข้าไปด้านในเห็นไหมคะเห็นไหมคะสุดสุดด้านนู้น แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้หน้ากว้างทั้งหมดหกสิบห้าเมตรค่ะ กว้างหกสิบห้าเมตร ลึกห้าสิบเมตรค่ะ สวยงามไหมคะดูค่ะที่ดินถมแล้วเรียบร้อยสูงกว่าถนนนิดหน่อยด้วยนะคะสูงกว่าถนนนิดหน่อยค่ะ มาด้านนี้ด้านนี้ก็จะปลูกจะปลูกมะม่วงเอาไว้ค่ะ ปลูกมะม่วงเอาไว้ เห็นไหมคะเห็นถนนไหมถนนด้านหลังค่ะด้านหลังก็ติดถนนด้านหน้าก็ติดถนนค่ะ ซื้อเสร็จได้มะม่วงได้สวนมะม่วงเรียบร้อยเลยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูด้านไหนค่ะ ผู้ดูแลอยู่นะคะปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่นะคะผู้ดูแลอยู่ค่ะ นี่ค่ะคือด้านข้างของบ้านด้านนี้นะคะด้านที่ติด ติดสวนมะม่วงแบบนี้ค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดนะคะหนึ่งไร่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาค่ะหนึ่งไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะคะเนื้อที่ทั้งหมดค่ะหน้ากว้างอย่างที่บอกค่ะกว้างหกสิบห้าเมตรลึกห้าสิบเมตรด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดถนนค่ะ แล้วก็มาดูด้านนี้เช่นเดียวกันล้อมรั้วไว้เป็นสัดส่วนเลยนะคะที่ดินของเราค่ะ มาดูกันค่ะ นี่เราพาพาทุกท่านเดินเข้ามาด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ จะล้อมรั้วไว้แบบนี้ค่ะ ล้อมรั้วเป็นสัดส่วนเลยนะ ล้อมรั้วเป็นสัดส่วนเลยค่ะ พาเดินดูรอบบ้านก่อนนะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ซื้อแล้วไม่ต้องรีโนเวทใหม่เลยนะคะ ซื้อแล้วสามารถหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ด้านหลังนี้ก็จะก็จะรกนิดนึง ก็ไม่ได้รกอะไรมากนะคะ เป็นป่ากระถินถางป่ากระถินก็เตียนเลยค่ะ ก็เตียนเลยนะ เห็นไหมคะ ด้านหลังค่ะ ถนน มองเห็นถนนไหม มองเห็นถนนไหมคะ ถนนอยู่ด้านหลังนะ ที่ดินติดถนนทางหน้า ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่คือเราพาเดินอ้อมมาด้านหลังบ้านนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินเข้าไปด้านไปชมด้านในนะคะ เพราะว่าผู้ดูแลอยู่ค่ะ และส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือทำบ่อเอาไว้นะคะ เจ้าของบ้านทำบ่อเอาไว้แบบนี้ค่ะ บ่อปูนค่ะ ท่านบอกว่าเติมน้ำให้เต็มสามารถเสริมฮวงจุ้ยได้น้ำอยู่หลังบ้าน แล้วก็แล้วก็จะถ้าเอาด้านนี้เป็นหน้าบ้านก็คือน้ำอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าถางป่าตรงนี้ให้ดีถนนมองเรามองเห็นอยู่นะคะ ตรงนั้นค่ะ แล้วก็จะมีต้นมะยมอยู่ตรงนี้ ต้นมะยม ได้ต้นมะยม ได้ต้นกล้วย ต้นขนุน แล้วก็ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงตามที่เรามองเห็นอยู่นี่ โอ้ เกินสิบนะคะ เกินสิบค่ะ เกินสิบ ด้านหน้าก็จะมีศาลพระภูมิแบบนั้นค่ะ นี่เราพาทุกท่านเดินรอบบ้านเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในค่ะ ประตูหน้าบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ ประตูสองชั้นนะคะ ประตูกระจกแล้วก็ประตูไม้ค่ะ ไม้แน่นหนามากเลยนะคะ ดูค่ะ น่าจะเป็นไม้สักเปล่า เนี่ย บ้านหลังนี้นะคะ ซื้อแล้วไม่ต้องรีโนเวทใหม่นะคะ ทุกท่านค่ะ ซื้อแล้วคุณสามารถเก็บเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ แถมแอร์ด้วยนะ มีแอร์ข้างในบ้านสองตัวค่ะ แอร์สองตัว แถมด้วยแล้วก็มีพัดลมเพดานตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูด้านในนะคะ นี้เราพาทุกท่านเข้ามาด้านในแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ ประตูเป็นสองชั้นเลยนะคะ ไม่ต้องรีโนเวทใหม่เลยนะ ดูค่ะ ดูแล้วก็จะมีพัดลมเพดานตัวหนึ่ง แล้วก็มีแอร์สองตัวค่ะ นี่ค่ะ มีสองห้องนอน บ้านมีสองห้องนอน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปูกระเบื้องแบบนี้ค่ะ สะอาดตามากเลย หน้าประตูอยู่ตรงนั้นค่ะ ห้องนอนสองห้องอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องโถงกว้างๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะกระเบื้องสวยมากเลย มาด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหนึ่งห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัว เฟอร์นิเจอร์ในบ้านไม่ได้นะคะเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ก็จะได้แอร์สองตัวแล้วก็พัดลมติดติดเพดานตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็คือห้องน้ำห้องน้ำบอกเลยนะคะว่าห้องน้ำกว้างมากค่ะห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็คือประตูที่จะเปิดออกไปด้านหลังที่เราพาพาชมรอบนอกเมื่อกี้ค่ะเราก็จะเห็นด้านหลังก็จะมีบ่อมีมีบ่อปูนเห็นไหมคะมีบ่อปูนตรงนี้เราไม่เปิดออกไปนะคะแล้วเราจะพาทุกท่านเดินออกไปด้านนอกค่ะ เห็นแล้วนะคะดูความสวยงามของบ้านค่ะบ้านหลังนี้ซื้อแล้วไม่ต้องรีโนเวทใหม่ค่ะซื้อแล้วคุณสามารถเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาราคา ราคาที่บอกขายนะคะ นี่ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีมีคนอยู่ดูแลนะคะญาติท่านมาดูแลอยู่ค่ะเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะออกมาด้านนอกค่ะ ดูสิคะสวยงามไหมคะสวยงามมากเลย ถนนเข้าออกอย่างที่เรารีวิวให้ทุกท่านชมแล้วค่ะบ้านหลังนี้บอกขายในราคาหกล้านบาทค่ะหนึ่งไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาค่ะหน้ากว้างหกสิบห้าเมตรลึกห้าสิบเมตรค่ะหน้าหลังติดถนนนะคะ ติดถนนทั้งหน้าทั้งหลังบ้านเลยค่ะ ซื้อนะคะทุกท่านค่ะแถมห้องเช่าอีกสองห้องคุณสามารถมาสร้างเอาอะไรล่ะเอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งเป็นหลังๆให้คนเช่าได้เลยนะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าด้านหน้าด้านหน้าบ่งบอกเลยค่ะว่าเราสามารถทำธุรกิจตรงนี้ได้เพราะว่าด้านหน้าที่เราพาเดินเข้ามาจะเป็นอพาร์ตเมนต์เห็นไหมคะ หรือว่าจะแบ่งที่สร้างอพาร์ตเมนต์อย่างได้เลยนะคะถ้าท่านใดสนใจค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะราคาหกล้านบาทค่ะต่อรองได้ไหมอันนี้คุณโทรมาสอบถามนะคะเป็นราคาที่เจ้าของบ้านบอกมานะคะเราไม่ได้บอกผ่านค่ะเราไม่ได้รีวิวผ่านเลยนะคะทุกท่านค่ะโทรมาสอบถามกันนะคะ พาทุกท่านเดินออกมาดูถนนหน้าบ้านอีกรอบหนึ่งค่ะถนนลาดยางด้านหน้าบ้านของเรานะตรงไปนู่นค่ะ โอ้ย ซื้อที่แถมบ้านแถมห้องเช่าสองห้องค่ะ แล้วนี่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะบ้านหลังนี้ถ้าท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ราคาหกล้านบาทค่ะ ต่อรองได้ไหมคุณโทรมาสอบถามนะคะคุยกับเจ้าของบ้านเลยนะคะบอกทุกท่านอีกครั้งค่ะจากหน้าบ้านของเรานะคะขับรถไปโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชค่ะห้านาทีแล้วก็ห้านาทีค่ะถึงตลาดสดเทศบาลจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแปดนาทีถึงโรบินสันค่ะสิบนาทีสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็สองนาทีค่ะตลาดไทยเกษมค่ะหนึ่งไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาราคาหกล้านบาทค่ะหน้ากว้างหกสิบห้าเมตรลึกห้าสิบเมตรด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดถนน สนใจโทรมาสอบถามนะคะ โอเคนะคะทุกท่านก่อนจากกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามค่ะตามกันต่อนะคะว่าคลิปหน้าบอกขายสไตล์ป้าจะพาทุกท่านไปชมที่ดินที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ